ให้ถามแหน่ แม่นหมู่เจ้าใช้ชีวิตบนความต้องการของผู้ใด บนคำเว้าของคนบ่ หรือว่าบนความต้องการของหมู่เจ้าเอง มันบ่เกี่ยวเด้ว่าผู้ใดสิว่าเฮาแบบใดอะ มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาน่ะ มั่นใจในตัวเองส่ำใด คิดเว้ากับตัวเจ้าของแบบใด เฮ็ดไปโลด ความดี ความถูกต้อง สิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุขน่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดตามใจคำเว้าผู้นั้นผู้นี้ดอก ไผสิเว้าจั่งใดก็ให้เขาเว้าไปโลด มันบ่ได้เกี่ยวกับเฮา เฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุด บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน เฮ็ดไปโลดจ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำดีต่อไป
ปื๊ด พี่น้อง ปลาหลายหลาย ถ่ายแบบนอนดิลูก
แม่ หนูถ่ายเหรอเดี๋ยวนี้ อุ้ย ไปเอามาอีก แม่ไปเอาอยู่ ตาย ลอยเต็มเลยนั่นแหละที่เขาเอาไว้น่ะ ตายอ่ะ ไอ้เมย์ พี่เมย์ไปเอาอยู่ นี่ อันนี้ก็กำลังขุด โอ๊ย พี่จะรีบไป ก็ตายนั่นแหละ หนูมาเยี่ยวหนูก็เลยเห็นไง เมื่อกี้ตัวนี้ก็ตายอ่ะปาก แม่ไปเอาอีกอยู่ อยู่กับเขาอันนึง มีเต็มเลยอ่ะ พ่อมาแม่เลยคะนี่ เออ เดี๋ยวมันก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่นั่นไง ปลานิล มีแต่ปลานิลเลยหลายๆ เขาจะหมานอยู่นี่ดีนะ
นี่นะคะ
เบิ่งเหีย ปลาลอยลงเต็มเลยนี่ ออนซอนสาด จับลงไปกับปลา ปลามันหลุดมันแหมพี่น้อง เมื่อกี้นี่เขาเจ้าจกกันคู่เชื่อม
มาเดินไป
น้ำมันเลยบก
มาเดิน
จังไดจังหลายคักหลายเนี่ย พุ่นน่ะมีแต่โตบักใหญ่ อุ้ย ปานกันกันในความฝันเลยวะ เมืองที่ละแม่ พุ่นน่ะ มันตายทั้งโคก
ดีดื้อแดะดื้อแดะวะ
มันสดไง เอ้ย กำลังของจะอ่อนซ้อนกับปลานิลอยู่ในสาเจ้าของ ตัวน้อยๆ เฮ็ดใดนี่ สิรอดบ่ เมืองที่ล่ะ ได้ใส่ชุดงามจับปลาเด้อพี่น้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิได้มาจับ มาเข้าห้องน้ำบัดนี้
มีปลาช่อนเปล่า
มาเมืองว่าเขาเจ้าโจกสาหอดไสแล้ว
พี่แอม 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 มีปลาช่อนเปล่า
ถ้าอยู่น้ำมันนี่มันตายเบิดเด้นี่น้ำโคตรนี่
ปลาช่อน
เพราะว่าปลานิ่นบ่คือปลาคอ ตัวเล็กไม่ได้ตั้งใจจับนะมันตายแล้ว
เอาว่ะ
กลัวครูออนซ่อนถามหากระแปง ก่อนซ่อนปลาขอน นี่แหละเขาเอิ้นปลาขอนพี่น้อง
เออไปเนี่ยว่าหันสอบไง
ปลาหยังปลาคอบ่
เออสอบไงที่ชนนะจับ
ไปทั้งคุณน้ำเลิกกว่า ตายเบิดเด้นี่ซุ่มนี่ ไม่กี่ตุ่ม เมืองที่ล่ะ
แม่จะลงน้ำบ่
ก็สิได้ลงตัวเปลี่ยนขี้ตมกัน
เอารถมาพ่อไปไหน
น้ำมันเบิด
โอ้
ดูด้านข้างอะต้องเหยียบด้านข้างนะมันชอบขุดอยู่ด้านข้าง มันตม ปลาคอน่ะจะอยู่น้ำขี้ตมเด้อมันมุดได้แต่ปลาเนี่ยมันตาย
ปลานิล
นี่เดี๋ยวนี่มันบ่พังงาบพังงาบไม่ตม ตาย เมืองที่ล่ะโอ้ย
ดู
บ่ทันได้จับเปิดเด็ด
ยังกับปลาช่อนใส่ถุงน่องเลย
นี่เดี๋ยวแม่ เมืองที่พี่น้องเต็มกระแปงเลยข่อยจับผู้เดียว
น้ำล้างนี้เดี๋ยวมันตาย ตัวเล็กๆ
เมตักน้ำในบ่อโอ้โห บอกให้ไปตักน้ำมาก่อน
เนี้ยน้ำเนี้ยหลัก
น้ำในบ่อกัน นี่ค่ะเพื่อนๆดู เยอะมากค่ะ
ฮะ น้ำปลาช่อนไม่ต้องปล่อยน้ำปลาช่อน
พอแล้ว
เนี่ยปล่อย
ปล่อยก็มาออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำ
จะจม
ด้วยสาว่ายน้ำส่วนโตด้วยค่ะน้ำเลิกเลิก ว่ายน้ำแข่งกันเปล่า
เออเอาเลยมาหวายน้ำน่ะ
เอาลอยลงมาเดี๋ยวแม่อาบให้มันเองนะ
โอเค
ไว้น้ำไปเป็นปะ
มาเลย
วันนี้เลยเนี่ย
เอา เอา เนี่ยไว้น้ำเป็นปะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายแล้วจ้าพี่น้อง ตัวใดยังมีชีวิตอยู่รอดกะโยนลงสาเจ้าของ ตัวใดบ่รอดกะคั่วค่ะคั่วแบบ คั่วสิ่งเลยเด็ก <laughs> นอกสถานที่ ไปได้ปลาค่อนมากค่ะเจ้าอันคุสาแม่น้ำมันบกแม่จ้ะปลาโอ้โห เต็มเลยม้วนขนาดจ้ะ
ไม่ไปไม่ไปนะไม่ไปนะ
โอเค เอาซ้ำนี่แล้วจ้า เดี๋ยวจังพอกันในคลิปหน้าได้จ้าขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมติดตามจ้า คลิปนี้ไล่สาราแน่จักหน่อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า